ชีวิตรัก ห้า ปีไม่พร้อมแต่ง ใหม่ ดาวิกา ทุ่ม สิบ ล้าน ซื้อบ้านให้พ่อ ยันไร้แผนสร้างครอบครัวเต๋อ ฉันทวิชช์ เป็นอีกหนึ่งคู่รักซุปตาร์ที่ขึ้นแท่นเป็นขวัญใจของใครหลายคนเป็นที่เรียบร้อย สำหรับคู่ของนางเอกสาว ใหม่ ดาวิกา โฮเน่ กับแฟนหนุ่มเต๋อ ฉันทวิชช์ ธนะเสวี พอผ่านไปเพียงแป๊บเดียวทั้งคู่ก็คบหาดูใจกันนานจะ ห้า ปีแล้ว ล่าสุด ใหม่ ดาวิกาก็ได้โพสต์ภาพคู่เต๋อ ฉันทวิชช์ขณะที่มาทำงานร่วมกัน แต่ยังมีความหวานที่เติมเต็มให้ตลอด หรือแคปชั่นน่ารักน่ารัก ชอบทำงานกับพี่คนนี้จัง ซึ่งพอเต๋อ ฉันทวิชช์ได้อ่าน ก็รีบเข้ามาแสดงความคิดเห็นตอบกลับทันที ทำงานที่เรารักกับคนที่เรารัก งานนี้นอกจากแฟนๆจะเข้ามากดหัวใจให้แล้ว หลายคนยังอดแซวไม่ได้ว่า ความคลั่งรักของใหม่เต๋อไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีก็ไม่เคยแผ่วลงเลยจริงๆ เป็นอีกหนึ่งคู่รักดาราที่หลายคนจับตามองว่าทั้งคู่จะมีข่าวดีกันเมื่อไหร่ สำหรับคู่ของใหม่ ดาวิกาและเต๋อ ฉันทวิชช์ที่มักจะมีโมเมนต์หวานๆออกมาให้แฟนๆได้ฟินกันอยู่บ่อยๆ ล่าสุดใหม่ ดาวิกา ความรู้สึกกับประเด็นแคปชั่นอวยพรวันเกิดสุดหวานจากเต๋อที่ยกให้ใหม่เป็นความสุขของชีวิต ใหม่ถึงกับออกอาการเขิน พร้อมตอบว่าเราก็แซวๆกันว่าจริงไหม เราก็รู้สึกดีใจที่ยังเป็นความสุขของเขาอยู่ ก็ขอให้เป็นความสุขตลอดไป สำหรับเราก็ขอให้เป็นความลุงและความสุขของเราเช่นกัน การคบกับพี่เต๋อมีความสุขมาก เขาเป็นคนสบายๆน่ารักมากๆ เราจะคอยดูแลเรื่องการแต่งตัวให้ เขาไม่ขี้บ่นและเป็นคนรับฟังมาก พอถามเรื่องแหวนเพชรเม็ดโตที่ใหม่ซื้อให้ตัวเอง ซึ่งเต๋อเคยออกมาให้สัมภาษณ์ว่ารู้สึกกดดัน ด้านใหม่ก็ตอบว่าต่อไปนี้พี่ๆต้องช่วยใหม่กดดันเขา เรารอจริง คาดหวังเลย เราไม่มีถอยหลังอยู่แล้ว ส่วนเรื่องสร้างครอบครัวที่เราเคยให้สัมภาษณ์ว่ายังไม่พร้อม คือเราไม่ได้ปฏิเสธ แต่เราคิดว่าทั้งตัวเราเองและพี่เต๋อยังไม่ได้คิดเรื่องนี้เป็นเรื่องหลักของชีวิต เราทั้งคู่ยังอยากทำงานกันอยู่ รออีกหน่อย อาจจะใช้เวลา เราไม่รู้อนาคตเลยว่าจะเป็นอย่างไร ทุกวันนี้มันก็ดีแล้ว เราก็ไม่รู้ว่าพี่เต๋อคิดอย่างไร จริงๆเราเป็นผู้หญิงที่มีความคิดว่าอยากมีโมเมนต์คุกเข่าขอแต่งงานเหมือนกัน มีคิดไว้ว่าถ้าวันหนึ่งเราแต่งงานเรามีลูกจะเป็นอย่างไร แต่ความคิดมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ สำหรับแฟนๆที่กำลังลุ้นข่าวดีของคู่นี้ ดูเหมือนว่าจะไม่ไกลเกินแล้ว เพียงแค่รอเวลาที่เหมาะสมเท่านั้น และใหม่ดาวิกานับว่าเป็นนางเอกลูกกตัญญูอีกคน ที่ทุ่มงบสร้างบ้านหลังใหม่ให้พ่อหลังจากที่ท่านเกษียณในหลายปีที่ผ่านมา อยากดูแลท่านในช่วงบั้นปลายชีวิต ได้สุขสบาย และคุณพ่อเป็นคนชอบสุนัข ดังนั้นบ้านหลังใหม่ของพ่อที่ซื้อจึงต้องมีพื้นที่สำหรับสุนัขให้ได้วิ่งเล่นออกกำลังกายโดยเฉพาะ ซึ่งเตรียมงบสร้างบ้านหลังใหม่ไม่ได้เยอะมาก แต่ถือว่าอยู่ในระดับพอสมควร โดยเลือกให้บ้านของคุณพ่ออยู่ในละแวกเดียวกับตน เพื่อเวลาเดินทางไปมาจะได้สะดวก